ดื่มเพื่อลืมโรคทำไมถึงบอกว่าดื่มเพื่อลืมโรค กาแฟหนึ่งซองแล้วก็โกโก้แม่มดโกโก้อีกหนึ่งซอง มาชวนกันดื่มแต่เช้าเลยชวนกันดื่มแต่เช้าเลย คือจะบอกว่าหลายๆคนน่ะ Morning <laughs> จะบอกว่าหลายๆคนนะ มีโรคประจำตัว เนาะคุณ ครูรินสวัสดีค่ะหลายๆคนนะมีโรคประจำตัวแล้วอยากดื่ม กาแฟอยากดื่มโกโก้อยากดื่มเครื่องดื่ม ที่ตัวเองชื่นชอบ แล้วก็ดื่มเป็นประจำ ครูดวงจันทร์สวัสดีค่ะครูจันทร์เปิดร้านแต่เช้าเลย ปัญหาของคนที่มีโรคประจำตัวและอยากดื่ม ก็จะกังวลโน่นกังวลนี่คุณวิไลวัน ก็จะกังวลเอ๊ะจะดื่มได้ไหมเนาะปกติแล้วว่าเคยกินกาแฟตอนเช้าเคยกินโกโก้เคยกินโอวัลตินตอนเช้า
พี่โดน
จ๋า
810 CT โทรมาพี่
โอเค
หาใครคนนึงอะ
ก็คิดว่าจะกินได้ไหม จะบอกว่ามันมีเครื่องดื่มที่ถ้าเกิดเราเลือกได้เนี่ย สามารถดื่มได้อย่างเช่นว่าเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน เนาะก็ดื่มได้เลยไม่มีคอเลสเตอรอล อย่างเงี้ย ไม่มีน้ำตาล นี่ก็ไม่มีน้ำตาลทั้งสองอย่างเนี้ยเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเป็น functional drink โดยเฉพาะเลยคุณนัตตี้สวัสดีค่ะ คนมีโรคประจำตัวกินได้ เป็นเบาหวานกินได้เป็นไขมันในเลือดสูงกินได้เป็นความดันโลหิตสูงกินได้เป็นโรคหัวใจกินได้เป็นโรคไตก็กินได้เป็นภูมิแพ้ก็กินได้ดื่มเพื่อหนีโรคใช่ครูเป็นภูมิแพ้ก็กินได้ แม้แต่เป็นมะเร็งก็กินได้ สารสกัด22ชนิดใน1ซองสารสกัด
เริ่มละพี่
25 ชนิดใน1ซอง
เริ่มละ
ค่ะ สามารถช่วยดูแลเรื่องสุขภาพได้ สามารถสร้างเสริมสุขภาพได้ สามารถป้องกันอาการต่างๆของโรคไม่ให้กำเริบได้ <laughs> มื้อเช้าค่ะมื้อเช้า นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะมาบอกบางคนน่ะกังวลกับการที่จะเลือกกังวลกับการที่จะเลือกดื่มในวันนี้มีสิ่งนี้ที่เราไม่ต้องกังวลแล้วแล้วก็ช่วยเราได้ สบายใจในการดื่มมากขึ้น เพราะว่าเขาช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้เรา ช่วยป้องกันอาการเบาหวานกำเริบ ช่วยป้องกันอาการโรคหัวใจกำเริบ ช่วยลดความเสื่อมของหลอดเลือด ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น เพราะว่าถ้าโรคเหล่านี้มันถูกควบคุมได้ ถ้าโรคเหล่านี้ถูกควบคุมได้นะ โรคหลอดเลือดสมองไม่มาหาเราแน่นอน หัวใจเราก็แข็งแรง หลอดเลือดเราก็แข็งแรง แล้วถ้ายิ่งเป็นโรคความดันสูงแล้วความดันมันถูกควบคุมได้ สุดยอดเครื่องดื่ม ถูกไหมคะครู ถ้าเกิดเป็นความดันสูงความดันเราควบคุมได้เนี่ย ชีวิตเราจะยืดไปอีกยาวเลย ชีวิตเราจะยืนยาวไปอีกเยอะแยะมากมาย เราไม่ต้องเป็นโรคไตเสื่อม เราไม่ต้องกินยาเป็นกระบุงกระบุงกระบุงเป็นกอบเป็นกำ เนาะ จะทำเป็นคลิปสั้นๆไว้ เพื่อว่าบางคนน่ะ จะได้เข้ามาดูย้อนหลัง บางคนสงสัยว่าโรคโน้นโรคนี้กินได้ไหม แม้แต่โรคเลือดก็กินได้ ทาลัสซีเมียก็กินได้ โกโก้เนี่ยเขาช่วยสร้างเม็ดเลือด ช่วยสร้างภูมิต้านทาน ช่วยสร้างเม็ดเลือดที่เขามีคุณภาพดี เด็กก็กินได้ แต่มีข้อยกเว้นอยู่นิดนึง คนท้องที่ท้องประมาณ 3 เดือนแรก 3 เดือนแรกกับ 3 เดือนสุดท้ายก่อนคลอด เพราะว่า 2 กลุ่มนี้ ร่างกายเขาจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แม้แต่กระทบกระเทือนนิดนึง ก็อาจเป็นอันตรายกับเด็กในท้องได้ ฉะนั้นน่ะเราไม่แนะนำให้ดื่มเครื่องดื่มทุกชนิดอยู่แล้ว แม้แต่อาหารเสริมเราก็ไม่แนะนำ แต่คนที่มีโรคประจำตัวทั้งหมดที่พูดมาตอนแรก กินได้หมด กินได้หมดเลย มีข้อห้ามอีกนิด